จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็เราได้มาเจอกับศิลปินที่เราชอบอ่ะหนูก็ตื่นเต้นได้มาเจอพี่ๆด้วยสื่อมวลชน
แต่ตอนนี้เราดังระดับโลกแล้วนะ
แม่มันก็เกินไป แม่
ทำไมดูออกอ่ะ
มันไม่มันไม่ถึงขนาดนั้น
อันนี้หนูกลับกลับมาเมืองไทยนานนะคะกลับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ออกกลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคือ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแบบดังมาก
ทานทุกวันเลยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ่าบ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน หนูน้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะ เป็นปกติอยู่แล้วด้วย
กับกระแสที่พอเราขึ้นแล้วแบบว่าทุกคนก็คือให้การต้อนรับแบบ
ก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า แม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ ได้ไงเห็นเวลาเห็นเวลาเขามาหลายรอบค่ะก็จริงขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับการให้การสนใจขนาดนี้นะคะ ก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะระวังน้ำน้ำตาลขึ้น
ตอนนั้นเราคิดยังไงตอนที่เอาเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปโชว์บนเวทีเราคิดถึงคอนเทนต์นี้เราคิดได้ยังไงมันมัน
ทำไมถึงเลือกเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
จริงๆ หนูรู้สึกว่าเอิ่ม หนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แบบว่ากวนๆ ปั่นๆ อะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า เอ่อความเป็นความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีซอฟต์พาวเวอร์ขนาดนี้
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี้ยคือรอซีนนี้ซีนเดียวเพราะว่าหิว เพราะว่าหนูแบบว่าพยายามแบบว่าเขม่วขณะร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเตรียมไปยังไงอ่ะเราเตรียมไปยังไงหรือเราซื้อที่นั่น
อ๋อจริงๆมีอ่าพี่ stage คนนึงค่ะเขาเขามีภรรยาเป็นอ่าคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นจริงๆที่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะแบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่ไม่
คนบอกว่ามิลลิอ่าสร้างมูลค่าให้กับมะม่วงได้อย่างมากเลย
เออข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs>
พ่อค้าแม่ค้าดีใจ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าน่าก็เขินเลยอ่ะหนูเขินเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนแบบสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในช่วงนั้นด้วยแบบแถวยาวมากในเมืองไทย
แถวแถวยาวจริงๆเหรอคะ
ลูก
หนูนึกว่าเขาหนูนึกว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกินเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอคะอ๋อ
จริงเพราะอยากแบบเป็นมิลลิ
เอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำตาลถ้าจะขึ้นกันเยอะ
อ่ะแล้ววันที่สองทำไมถึงเป็นแอโรบิกเพลงที่สอง
เพลงที่สองอันนั้นเป็นเพลงที่ พูดได้ไหมเนี่ยอ่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วกันค่ะเป็นเพลงใหม่ค่ะก็ เราก็รู้สึกว่าอ่าข้าวเหนียวมะม่วงได้จบไปในอ่า weekend แรกแล้วใช่ไหมคะก็เลยหาอะไรมาทำใหม่ที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นออกกำลังกายอันนี้เป็นเพลงที่ทำเสร็จไว้ตั้งสักพักแล้วค่ะ
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิก
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิกค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่แบบคนดูข้างล่าง เต้นตามเราไปเลย
เขาเหวอค่ะ อะไรเอ่ยอย่างนี้เขาเขางงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ดูเป็นเอ่อเป็น Asian culture ค่ะ ก็หลาย ๆ ประเทศก็มีอะไรแบบนี้ แต่ว่าของไทยเรามันก็จะเป็นเพลงแบบรถแห่หน่อย เป็นเพลงตืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นคนยกยกระดับเวทีแอโรบิกให้อยู่สู่สายตา
<laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า ก็เป็นอะไรที่หนูหยิบมา เพราะว่ามัน หนูหนูชื่นค่อนข้างชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นเพลงที่เสร็จตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็เลยเอามาร้อง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปล่อย เอ็ม วี แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะปล่อย เอ็ม วี ให้แบบให้ให้เตรียมรอแล้ว
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อย เอ็ม วี ด้วยนะคะ เพลงนั้นใช่
ตอนไหนตอนไหนลูกตอนไหนอะขายของ
เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้
อาราบิกนี่เหรอ
ใช่แอโรบิก เอาอย่างนี้เลยไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกคน
เออ
เอาพูดถึงการเตรียมตัวที่ไปคอนเสิร์ต Coachella นะคะ เตรียมตัวยังไงบ้าง
จริง ๆ ไปอยู่ที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ารวมอ่ารวม perform perform ด้วยนะคะ ก็ซ้อมหลายรอบมากเลยค่ะ ซ้อมหลายวันเลยค่ะ กว่าแบบ ที่จะออกมาเป็นโชว์อันนั้นก็ซ้อมหนักอยู่พอสมควรเลยค่ะ
เวทีนี้เป็นความฝันของเราเลยไหมคะ
จริง ๆ ไม่กล้าพูดเป็นความฝันค่ะ เพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝันถึงมัน ขอฝันในฐานะที่คนไปเป็นคนฟังละกันค่ะ ไม่ไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะได้ไปขึ้นโชว์เหมือนกันค่ะ
การติดต่อว่าเราจะได้ขึ้นโชว์วันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนแรกเอ่มไม่กล้าไปค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ deserve กับเวทีนี้ค่ะ เขายิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่
อะไรทำให้ say yes
เพราะว่าเอ่ม มันมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะ ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะมาชวนหนูอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า คิดว่าคงเท่ดีค่ะ ถ้าบอกว่าเออแม่เนี่ยนะเคยขึ้นโชว์ที่ Coachella มาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ย เราคิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่
ความรู้สึกตอนที่ไปอยู่บนเวทีแล้วเห็นคนดูแบบเป็นแสนๆตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
บ้าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันช้ามากๆเลย จนเราจนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีดีใจมากเลยค่ะ ผู้คนน่ารักค่ะ
ปฏิกิริยาคือคุณเขาก็สนุกไปกับเราด้วย
ค่ะเขาสนุก
การโชว์การการโชว์ของเรา
ใช่คือพอมันมันเป็น festival อะค่ะเขามาเสพดนตรีอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะไม่บางท่านอาจจะไม่รู้จักหนูเขาก็พร้อมที่จะแบบว่ายินดีรับฟังอะไรเงี้ยค่ะ
มีพี่ผู้ใหญ่ในในแวดวงแบบของรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกไงบ้าง
ว้าว
จากจากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
อ๋อสั้นๆเลยเหรอลูก
สั้นๆเลยเหรอ
จ้า อย่างเงี้ย
มีบางคนที่ทำผิดพลาดกับเรา
ขอบคุณ
บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้จ้ะ
แค่นี้เลยแค่นี้
ง่าย
แค่
เลย
เลยใช่จ้ะ
นี้เลยสั้น
<laughs> ใช่ค่ะ คุณแจ็คสัน ก็เอ่อในในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ดีใจค่ะ เขาหล่อมากเลยค่ะ <laughs> ดีค่ะดีค่ะ
เขาเป็นไงบ้างงานผิวเขาดีไหมลูก แล้วหนูยังไงแตะเขาไหมไม่แตะ
ไม่อยากทำเขาค่ะ ให้ให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่าค่ะ
แต่เขารู้จักหนูใช่ไหมว่ามิลลิ
ค่ะรู้จักค่ะรู้จักค่ะแล้วก็ได้เจอกันจากงานนั้นละค่ะ
from Thailand เลอ อ๋อเขาว่ายังไงบ้างเขาชอบเพลงหนูไหม
เขาชอบค่ะอ่าเขาชอบคนไทยมากๆเลยมากกว่าเขาชอบเขาชอบมากๆในความเป็น culture ไทย เขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าว่าคำว่า
ว่าสอนสอนเขาว่าเลิศไป
เลิศ
สอนว่าเลิศไปให้เขาพูดเหมือนหนูแกล้งเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ <laughs> น่าเลิศ
เขาบอก ไม่แต่มันเลิศอยู่แล้วมันเลิศแล้วเขาพูดได้ไหมคะ
เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารักมาก
แปลว่าอะไรแปลบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive บอกว่าให้พูดไปเลยเลิศอย่างนี้ค่ะ
มีชวน featuring ด้วยไหมชวนทำเพลงด้วยกัน
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ
แสดงว่ามี
แม่หนูไม่ได้พูดนะ หนูสาบานลูกเสือสามัญเลย หนูไม่ได้พูดนะ เปล่านะคะ
ไม่ไม่ปฏิเสธแปลว่ามี
<laughs> พูดไม่ได้
แต่หนูเป็นตัวแทนชาวบ้าน
เขามากด follow เราด้วยอะค่ะเขาก็ follow ด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะว่าเจอเพราะว่าเจอกันด้วยค่ะก็เลยอะไรแล้ว
เออเป็นไงคะ moment ที่แบบว่าคนนี้มากด follow เรา
ดีใจค่ะร้องไห้เหลือเกินค่ะเดือนนั้น เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อะไรเต็มไปหมดเลย หนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว <laughs> ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้
เขาจะมาเมืองไทยไหมคะลูก
<laughs> ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ไทยแล้วนะลูก
ใช่ค่ะ เห็นเห็นแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มันว่า
ใช่ค่ะ
บี ที เอส จองกุกเขาเปิดเพลงเราแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดร้องเพลง
ใช่เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูยังหาวิธีการร้องไห้สวยอยู่
เป็นไงคะความรู้สึกแบบ บี ที เอส วงระดับโลกก็แบบมาเปิดฟังเพลงของเรา
หนูติ่งเขามาแปดปีอะค่ะ
อ่า
โอ้หกเจ็ดเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณแปดปีแล้ว แล้วก็ติ่ง บี ที เอส มาตลอด แล้วก็ดีใจมากๆเลย หนูว่าแม่หนูร้องไห้ไม่ได้ หนูหนูจิกหนูจิกเพชรมานะ หนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นความรู้สึกมันคือยังไงมันกรี๊ดมันแบบยังไงมันแบบ
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลย หนูไปอย่างนั้นเลย พอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะโอ้หนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็ก็เป็นเป็นติ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเข้าใจกันได้ดีที่สุด
มันบอกว่าเราอยากเก่งกว่านี้เพื่อให้เขาเห็น
อันนั้นเป็นปณิธานที่ตั้งมาตลอดเลยค่ะ อยู่ในทวิตเตอร์ก็คือปักหมุดเอาไว้ว่าแบบมันมันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น motivation ของเราค่ะ เพราะว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันด้วยด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เก่งจนจนเขาสามารถรู้จักได้ก็เป็นเกียรติกับเราค่ะ
ตอนนี้เขาก็รู้จักเย
เพลงหนูมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วจ้า
อ่ายังมีศิลปินคนไหนไหมคะที่เราอยากจะให้เขาได้ยินเพลงของเรา
<laughs> โห ตายได้เลยอ่ะหนูหนูใครก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็จริง ๆ แล้วหนูยินดีกับกับทุกๆคนที่แบบเริ่มรู้จักหนูหมายความว่าหนูหนูรู้จักทุกคนมาฝ่ายเดียวมาตลอดแล้วพอทุกๆคนได้ได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนูแล้ว มันก็ทำให้เราแบบแม่หนูจิกเพชรมาหนูร้องไห้ไม่ได้
อย่างอย่างที่ผ่านมาได้ขึ้นได้ขึ้นเวทีใหญ่ไปแล้ว
<laughs> เราก็ดีใจค่ะ
พอครั้งเนี้ยค่ะมิลลิมองเป้าหมายชีวิตตัวเองยังไงบ้างคะในการเติบโตในฐานะศิลปิน
หนูอยากพิถีพิถันกับผลงานหนูให้มากขึ้นนะคะ แบบว่าเราอยากเก่งขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่เราอยากเรียนมากขึ้นในแง่ของใจอย่างดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะละเอียดแล้วก็พิถีพิถันกับเอ่อเพลงของเรามากขึ้นใช่ค่ะ
มันจะมีเวทีไหนที่เราอยากจะขึ้นอีกไหมอ่ะใหญ่กว่านี้
นน้องไม่กล้าฝันเลยค่ะพี่ เป็นก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้ามันมีเข้ามาอีกก็หนูก็จะทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสค่ะ
งานเอองานอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
งานอินเตอร์มีติดต่อบ้างไหม
บอกไม่ได้
อ่าแสดงว่ามี
ใช่
การทำงานของเราต่อไปนี่จะมุ่งสู่อินเตอร์มากขึ้นไหม
น้องก็หวังว่านะคะ หวังหวังว่าเราจะเราจะไปไปด้วยกันได้อีกทั้งวงการดนตรีเลยไม่ใช่แค่ตัวน้องเองอย่างค่ายน้อง มีศิลปินใหม่ ๆ มาด้วยนะคะอย่างยับอะไรเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวแต่ว่าไปด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่ๆศิลปินและนักดนตรีในไทยหนูยอมรับเลยว่าเขาเก่งมากจริง ๆ เก่งมากจริง ๆ
เหมือนตอนนี้คนก็มองว่าเราเป็นคนที่เหมือนช่วยขับเคลื่อนวงการเพลงไทย
โอ้โห
เออขับเคลื่อนตัวขับเคลื่อนเออ
ขับเคลื่อนเลย อุ้ยขอบคุณมากค่ะ เป็นเป็นเป็นเกียรติค่ะ
เออ
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูต้องยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ คงต้องเก่งกว่านี้อีกค่ะ
ต้องอัพค่าตัวไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ตอน
อ่า <laughs> อะไรนะคะ
ตอนนี้ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้ว ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้วของเราอ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสองล้านมั้งคะ ยอด follow ของหนูใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระจับมาเยอะเหมือนกันนะจากจากคนไทย
น่าประมาณสอง ใช่ค่ะแบบว่าก็ได้รับอ่าความสนใจเยอะขึ้น ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะอินเสิร์ตก่อน
สวัสดี
จะถอยหลังอินเสิร์ตนิดนึง